สวัสดีครับ หลังจากที่ลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับทักเข้ามานะครับบอกว่า ทางร้านช่วยทำราคาพิเศษให้หน่อยได้ไหมราคาหลักร้อยนะครับ อ้าวจัดตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยนะครับนี่ครับออกมาแล้วนะครับลักษณะเป็น2ชั้นนะครับให้น้องได้นอนเล่นชั้นล่างและชั้นบนนะครับ ราคาพิเศษจริงๆแล้วครับหลักร้อยจริงๆนะครับ350 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดเลยนะครับ350 บาทนะครับจัดให้ราคาพิเศษไปสุดๆเลยนะครับ มีที่นอนให้น้องนะครับ2ชั้นเพราะว่าหลายๆท่านนะครับบอกว่าบ้านมีพื้นที่จำกัด มีพื้นที่ไม่ใหญ่นะครับอยากให้มี ที่นอนให้น้องเล่นๆนะครับเอาเลยครับจัดเลยครับนี่ครับ350 บาทนะครับ ขนาดกรงนะครับจะอยู่ที่กว้าง30ยาว45สูง60เซนนะครับมี2ชั้น นะครับทางร้านก็จัดตามคำเรียกร้องให้แล้วนะครับและพิเศษสุดนะครับออกแบบพิเศษมาให้พิเศษจริงๆนะครับ ชั้นบนนะครับให้น้องๆได้ปีนขึ้นไปนะครับโดยการมีบันไดให้น้องนะครับนี่ครับกางออกมาก็จะเป็นบันไดนะครับ ออกแบบพิเศษมาให้อีกนะครับให้น้องๆได้ปีนขึ้นไปชั้น2นะครับ เราจัด บันไดให้น้องไป1ข้างนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ350 บาทเวลาจัดเก็บก็นี่ครับเก็บเวลาพับเก็บก็พับเก็บไปอย่างนี้เลยนะครับก็จะเป็นบันไดแนวตั้งนะครับ นี่นะครับทางร้านก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ กรงราคาพิเศษราคา350 บาทนะครับจัดพิเศษให้จริงๆเลยนะครับทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาพิเศษจริงๆสำหรับกรงไซส์นี้นะครับลูกค้าขอเข้ามาเราก็จัดให้เลยนะครับ